สวัสดีครับ แนะนำการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ปี สองพันยี่สิบห้า การตรวจ Drugs Allergy Panel Test สิบสอง Allergens หรือภาวะแพ้ยา สิบสอง ชนิด จุดประสงค์ของการตรวจ ระบุว่าผู้ป่วยมีภาวะแพ้ยาใน สิบสอง ชนิดหรือไม่ ป้องกันอาการแพ้รุนแรง เช่น ลมพิษบวมคันหอบหรือ anaphylaxis ช่วยให้แพทย์เลือกยาได้อย่างปลอดภัย รายชื่อยา สิบสอง ชนิดที่ทดสอบใน panel หนึ่ง Paracetamol สอง Ciprofloxacin สาม Ampicillin สี่ Amoxicillin ห้า Diclofenac หก Ibuprofen เจ็ด Penicilloyl G แปด Penicilloyl V เก้า Gentamicin สิบ Erythromycin สิบเอ็ด Streptomycin สิบสอง Rifampicin วิธีการตรวจ เจาะเลือดไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหาร ตรวจวัดระดับ ไอ จี จำเพาะต่อแต่ละตัวยาในเลือด ใช้เทคนิค Immunoassay เช่น ELISA หรือ ImmunoCAP การแปลผล ผลบวก positive มี ไอ จี ต่อตัวยาสันนิษฐานว่าแพ้ยา ผลลบ negative ไม่พบ ไอ จี มักไม่แพ้ยาแต่ยังต้องดูอาการร่วมด้วย ข้อควรระวัง ผลตรวจอาจมี false positive negative ควรใช้ผลร่วมกับประวัติอาการแพ้ อาจต้องตรวจเพิ่มเติม เช่น skin test หรือ challenge test ข้อดีของการตรวจ ปลอดภัยเพราะใช้เลือดไม่ต้องสัมผัสยาโดยตรง รู้ผลใน สามถึงห้า วัน ลดความเสี่ยงจากการแพ้ยารุนแรง